อนุโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
មុំដាក់
ใส่ไปแล้ว
គីគេដេកដល់ថ្ងៃជន់តដាស់
สโรล ก็ปัน
បាយហាត់ជន់ហើយ
ในจำเตือน
ទេគុំតដាស់ដូចមកតឡា
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ជន់ដេញមកមើលអឺទេ
รถมากลางคืน มองไม่เห็นมั้ง สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้นะฮะ เต่าทอง ชาแนล ก็ พาพี่น้องมาดูบรรยากาศ ยามเช้า ของวันนี้อีกวันหนึ่งนะพี่น้อง อากาศเย็นขึ้น อากาศเย็นขึ้นนะครับ เย็นขึ้นก็คืออุณหภูมิลดลง ลดลงกว่าเมื่อวานนะครับ เหมือนกับว่าแปรเปลี่ยน ไปกว่าทุกวันทุกวัน ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะพี่น้อง เมื่อกี้ <laughs> เกือบใส่บาตรไม่ทันพี่น้อง เพราะว่า พาไปงานพากันไปงานแล้วก็เมื่อคืนค่อนข้าง อยู่ดึกนะครับสำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับ สวัสดีครับ